ตอนนี้เราอยู่กับ Luigi Mansion 2 HD นะครับ ซึ่งเป็นเกมรีเมคมาจาก Nintendo ดี เอส นะครับ ดี เอส ที ดี เอส ใช่ เดี๋ยวเราไปหลอนๆกับเจ้าลุยจิกันดีกว่า ไปกันครับ ไปเล่นกัน เกมก็เพิ่งออกวางขายวันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ด นะ แต่เราก็เพิ่งมานั่งเล่น อีกชื่อหนึ่งจะเรียกอะไรนะ Dark Moon ป่ะ พระจันทร์มืด ด็อกเตอร์เลี้ยงเลี้ยงผี หืม มาเราจะตัวแสบคิงบู เฮ้ย นายทำอะไรดวงจันทร์น่ะ อ้า ดวงจันทร์แตกเป็นเสี้ยวแล้ว อืม พอดวงจันทร์แตกก็ข้างกันเลยทีเดียว ไอ้ฉันต้องหนีกันแล้ว นี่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  Luigi Mansion 2 HD ตึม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 โทรทัศน์พังแล้วน่ะนะ สัญญาณไม่มี ลุยจิ มีอะไรช่วยเหลืออีกแล้วสินะ กำจัดผี จุกุจุกุ เดี๋ยว มันดึงตัวเองผ่านทีวีได้ด้วยเหรอ เอาอันนี้ก็เวอร์เกิน อืมเราต้องไปเก็บดวงจันทร์ให้ครบ
ゲールス
ขาดเศษดวงจันทร์เหรอ อ๋อ ปัดฝุ่น เพื่อเปิดพื้นที่
ヤマンバ
อะไรคือยะบุยะบุอะ ไปเลยพื้นที่แรก กลัวที่ไหน ผีอะ
スクスクウイ
แม่ ลุยจิก็กลัว ด็อกเตอร์เองก็ขำ เกินไป ไป ไปลุยบ้านหลังแรกกันก่อน
ルイージ
ซิเกะซิเกะ
おいどろ。すくすくうい。
ไปเอาเครื่องเล่นเกมไปนั่งเล่นจังหวะรอจับผีไปไปไป เครื่องอะไรวะ โอเคโอเคเอาไปก็ได้พร้อมไฟฉาย
すくすくうい、そうすうさん。
อ๋อ ดี เอส สามารถตอบได้
すくすくうい、
หรือว่าเครื่องเล่นเกมโถ
そうすう、やさめの里。うい。
ไปจ้ะ continue จ้ะ
しけしけ。
ซิเกะซิเกะ
ちゃちゃちゃ。
นี่คืนฝนตก เรามาทำอะไรในบ้านร้างหลังนี้ โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วย โยนลงมาได้ เจ็บตูดนะเนี่ย ช่างน่ากลัวช่างหลอนจริงๆ ไปไปไปเราไปล่าท้าผีกัน เอ๊ะส่องสิ น่ากลัวเฮ้ย ไล่เปิดประตูเปิดเอง สำรวจหน้าบ้า มันให้ไป ตรงไหน ขยันโทรจริงๆเลยด็อกเตอร์เนี่ย
Yellow.
เย่เหรอ มันให้ไปจุด จุดเหลืองนั่นแหละ เดี๋ยวเราขอ survey กันทางนอก คืนที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง กองทราย โอ้ เข้าบ้านแล้วกัน เราจะไปจับผีกัน แตกตอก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 แตก ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ ห้ามเข้าห้ามเข้า ทีนึง ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ โอ้ไม่เข้าไม่เข้าก็ไม่ง้อ เซอร์เวย์ที่อื่นก็ได้ แต่แอบส่องดูซิมีอะไรข้างในมีเขียวเขียวด้วย อุ๊ ทำไมมีผี อ๋อทำมาเป็นซิ่ง สนุกเขาละ โอ้โอ้ เราอย่าไปกลัวเราอย่าไปกลัว ไปไปดูซิประตูเปิดได้ยัง โอ้โอ้ ทำไมหนูมีกุญแจ ไปไปไว้ไล่ไล่จับหนู วิ่งไล่จับหนูว้ายหนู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  โอ้ทำไมเป็นหนี วิ่งไล่อ้ายเอามานี่นะกุญแจมากุญแจมากุญแจมากุญแจกุญแจนี่ไง เป็นหนูจะถือกุญแจไว้ทำไมล่ะ เขาได้แล้วเสียบปึ๊บบิดปั๊บ งูกุญแจหายไป กึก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  มีใครอยู่ไหมครับ อุ้ยตกใจหมด ไปห้องซ้ายไปห้องซ้าย ไปห้องซ้าย ดูสิเมื่อกี้มันเล่นรถกันรถมีอะไรบ้าง กดดู หืมโอ้โหเครื่องดูดฝุ่นโอ้โห น่ะ ด็อกเตอร์นี่ขยันโทรจังเนี่ย เยล มันคืออะไรโปรตุเกสห้าพัน โอเคเข้าใจละ มันใช้งานอย่างนี้กด แซด อาร์ มันจะดูดดูด มีตังค์ไหม ดูดมาให้หมด โอ้ยตังค์เยอะแยะไปหมด ดูดผ้าเหรอถอยหลังกด เอ ปึ๊บโอ้ยมีกล่องสมบัติ ได้กุญแจละ นี่ก็ขยันโทรจริงด็อกเอ้ย นายต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดผีนะ หาผีก่อน อืม เข้าประตูกลาง ครึบครึบครึบ หายไปอีกอะ อืมเจอแล้ว ไอ้ผีเล่นรถเมื่อกี้ ตกใจหมด วิ่งวิ่งวิ่งเอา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 ทำไมมันตีตีไอ้ ไอ้ โอ้ยฉิดฉิว น่ะมีล็อกประตูอีก ต้องไปหากุญแจสินะ เยลโล
Yellow.
กุญแจกุญแจหากุญแจรู้ไหม ว้ายหุย ว้ายโอ้ย มึนไอตัวนี้แม่นเว้ย ไหนลองเข้าห้องนี้สิ ดูดมากสกปรกดีนัก เข้าได้ไหมเอ้ยเข้าได้เข้าได้เข้าได้ นี่อะไรอ่ะ อหย่างวะ ข้างนอกมีอะไร เฮ้ยน้องหมา มุดไปทำอะไรเราอะ เอ้ยมีเศษเพชรด้วย ทำอะไรของแก ไหนเอาไปดูสิ เราต้องหากุญแจก่อน มีไหม ไม่มี มีแต่กระตัง ใต้นี้ล่ะ ดูบ้างวะเกะกะ อยู่ไหน เกมมีไหม มีเกมมีหัวใจ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง จะออกไงอ่ะ แล้วกุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน อุ๊ย ตัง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  เงินทองหายากอย่าทิ้งขว้างนะหลุยจิ เออ ประตูก็เปิดไม่ได้ นั่นไงกุญแจ ล่วงลงมา ล่วงลงมา ฮึ่มฮึ่ม เก็บตังก่อน เก็บตังก่อน เงินทองเป็นของนอกกายอย่าทิ้งขว้าง อุ๊ย แมงมุม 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 สกปรกจัดอะบ้านเนี้ย มา ฉันจะไปหาเธอและไอ้ผีเขียว ว้าย นี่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  อันนี้ดับเบิลคู่ รอด เสียบเข้าไป แล้วก็จะหาอีกใช่ไหม มันเอาอะไรหลอดไฟเหรอ เนาะทำมาเป็นหนี เราต้องขึ้นไปเอาหลอดไฟสินะ นี่ขยันโทรจริง เยลโหล อ๋อ มันเป็นหลอดไฟที่เอาไว้ฉายแฟลช เพื่อเปิดประตู เออ รู้ละ รู้ละ ด็อกเตอร์ รู้ละ ไม่ต้องพูดเยอะนะ ไป เราก็ต้องขึ้นไปเอาหลอดไฟ อุ้ยมีตู้ปลาด้วย แต่ขอชมซะหน่อย อืม ปลาอะไร น่ากลัว น่ากลัว ไม่มีตา อุ้ย โอ้ นั่นมีดาว สุดแล้วสุดแล้วนะ ไปไปไปวิ่งลงไปเอาวิ่งลงไปเอา ปลาสวยจัง เดี๋ยว อะไรวะ ต้องขึ้นไปเป่าอีกละ วิ่ง ทัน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 ฮ่าได้แล้ว
Yeah.
โอ้โหยาฮู
Yeah.
หรือเปล่า
Oh.
ฮ่าฮ่า
Hmm. Hmm. Oh. Oh, yeah.
อุปกรณ์ชิ้นใหม่
Wow.
โอ้ยหมื่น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  ยี่เหลอ
Yellow. Mm-hmm. Hmm.
สุกุสุกุนะ
Ciao.
นะเราไปเปิด อ๋อ ไหน โอจู อืมมันสามารถเปิดประตูได้ ทีหลังก็พูดให้มันจบไปไวสิวะด็อกเตอร์
Hello. Mm-hmm.
ขยัน ขยันพร่ำขยันพร่ำ ปวดท้องปวดท้องขอเข้าห้องน้ำหน่อย
Hmm.
โอ้โอ้ เดี๋ยวนะ มีห้องลับด้วยเหรอ เอ๊ะ นี่ผีอาบน้ำเหรอ สะอาดเกินไปแล้ว นี่ไง มีเงินเราก็ต้องเก็บ เผื่อมีประโยชน์ในอนาคตนะครับ เงินทองหายาก เคลียร์ให้หมด เนาะมีช่องลับด้วย อื้อหือ ต้องบ้านคนรวยเก่าแน่นอน น้ำเนื้อไม่ปิดไอ้ผีบ้า อันนี้อะไรอ่ะ ดึง โอ้ มีเงิน ดึงออกมาให้หมด โอ้ ว้าย อืม อืม ดึงดึงเอ๊ะ จับผีได้ละหนึ่งตัว เอ๊ะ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 ปุ๊บ นั่นไง ดึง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  โอ้ย ไปเราไปห้องต่อไป เออ เยอะเกิน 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 มาดูดคู่ ผีเจ้าของบ้านมาเนี่ย ทำไมมีตังค์จัง ดูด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 มา ขี่แม่งอย่างรวย โอ้เยันเหลอ
Hmm. Mm-hmm. Hmm. Ciao. Oh, yes.
โอ้โห
I did it.
Mission Complete ใช้เวลาเคลียร์เก้านาที แหลง น่อสองดาว <laughs> นี่ขยันดูดกัดจังเลยด็อกเตอร์เนี่ย นายทำดีมากนะหลุยจิเอ้ย
Got it.
เนี่ยก็เครื่องดูดฝุ่นดูดผีกลับมาแล้วนี่ นี่นี่นี่ ปล่อยผีเข้าไปในนี้เลย เสียบเข้าไป เออ ไหนดูสิ New Ghost Collected อืม Treasure
やぼやぼ。
ยาปูยาปู
おいどろ。すくすくうい。
อืม เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉันแล้วนะ
おやま、ルイージ、しけしけ。
นี่ หนึ่งจุด โอ้มันก็ต้องได้อีกดวงหนึ่งสิ ไฮแรง สองดาวเหรอ อืมไปส่วนที่สองได้เลย เดี๋ยวออกมาก่อน นี่คืออะไรมาเซฟเกมตรงไหนว้าว ตุกโอ้ยเจ็บอีกแล้วไอ้ด็อกเตอร์บ้าดิ คือเครื่องอะไร ghost อ๋อเครื่องเก็บผี แล้วเนี่ยล่ะไม่รู้ นี่คืออัปเกรดเนี่ยอัปเกรดอะไรได้มั่ง ยังไม่มีอะไรให้อัปเกรด อืม โอ้ ก็ เทปแรกของ Luigi's Mansion HD จะจบแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเทปหน้าเราจะไปล่าท้าผีกันต่อ กับเจ้าลุยจิ พบกันใหม่เทปหน้าครับ